สวัสดีครับ วันนี้พ้อกับบ่าวศรีเช่นเคยพี่น้อง โอ้ มื้อนี้มาบ้านนะพี่น้อง ได้บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่า ได้เมนูนึ่งปลาดุกกับลวกผักตำแจ่วพี่น้อง โอ้ มา มาแซ่บๆกัน อยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาดอกพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องจักหน่อยเด้อครับ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีเด้อครับ กลับมา มาพี่น้อง หาข้าวหาปลามากินนำกัน โอ้ บรรยากาศดีพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา นึ่งปลาดุก แม่นึ่งปลาดุกไปถ่าพี่น้อง โอ้ แนวแซ่บเลย ลวกผักตำแจ่ว มีข่าบ่ เอิ้นบักหยังนี่พี่น้อง บวบหรือบักหยัง โอ้ ขอหา กลับมากินข้าวบ้านนี่แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง มาบ้านก็บ่มีคนอยู่พี่น้อง แม่ก็ไปประชุม พ่อก็ไปเฮ็ดงานพี่น้อง โอ้ ดูคักแต่ละคน ข่าพี่น้อง เอาแซ่บเลย หอมๆ เลย ข่าอ่อน บ่แก่ แม่ดำนาเขาก็แล้วพี่น้อง โอ้ ข้าวกำลังงาม ข้าวกำลังเขียว บรรยากาศลมวีๆ พี่น้อง <coughs> บรรยากาศดี มื้อนี้เอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามาฝากพี่ฝากน้อง อยู่แต่ห้องหลายเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบ่เป็นได นึ่งปลาดุกมันคัก ปกติมาบ้านน่ะได้กินซอยจุ๊พี่น้อง เทื่อนี้มาฮอดสวย เลยบ่ได้กิน มันจะอื่นเลยพี่น้อง ซอยจุ๊ แซ่บคัก บรรยากาศมันดี กินหยังก็แซ่บนะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวบ่าวศรีสิไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามมื้อแลงยามมื้อเช้า สำหรับคนที่บ่ได้กลับบ้านพี่น้อง คนที่เฮ็ดงานอยู่ไกลบ้าน มันก็สิคิดฮอดบ้านเด้พี่น้อง โอ้ แซ่บเลยวะ กลับบ้านยามใด กลับไปเฮ็ดงานพี่น้อง น้ำหนักขึ้น 4-5 โล มาบ้านกินหยังก็แซ่บ <coughs> กับข้าวฝีมืออีแม่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บสุดดอก ไปซื้อกินเฮ็ดกินกะบ่แซ่บดอกพี่น้อง บ่แซ่บคือจั่งเฮาเฮ็ดกินเอง คือจั่งแม่เฮ็ดให้กิน บรรยากาศดีพี่น้อง คือฝนสิตก ลมๆ จักหน่อย ลมบ่แฮง <coughs> โอ้ย พ่อกับแม่บ่าวศรี ย้ายมาอยู่บ้านนาพี่น้อง มันอยู่นา <coughs> มาสร้างบ้านอยู่นาใหม่ บ้านนาพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีครับ หญ้ากำลังเขียว หน้าฝนนะพี่น้องเนาะ แนมไปไสก็เขียว เขียวไปเบิด สบายหูสบายตา ถ้าหน้าฝน โอ้ สุดยอด บ่าวศรีว่ามีคนเบิ่งบ่าวศรี ต้องมีคนคิดฮอดบ้านแล้วพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ถ้าไปคิดฮอดบ้านคอมเมนต์มาได้พี่น้อง บ่าวศรีกลับบ้านหนึ่งว่า 3-4 เดือนเทื่อกลับพี่น้อง กลับดู๋ครับ <coughs> ไผอยากให้เฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้พี่น้อง คอมเมนต์กันมา นัวดีครับ นึ่งปลาดุกมันๆ พี่น้อง จ้ำแจ่ว โอ้โห สวรรค์บ้านนา หอมดี เสียงไก่ขัน หาไสบ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าบ่แม่นบ้านเฮา <coughs> บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮาแหละพี่น้อง มายามใดก็มีความสุขยามนั้น เติมกำลังใจ โอ้ สุดยอด เขาซื้อเขากินอยู่ หลายบาทเลยพี่น้อง ปลาดุกตัวใหญ่ โอ้ กินเบิด เหลือแต่ก้าง มันคัก แนวแซ่บอยู่หัวพี่น้อง ว่าปลาดุกนี่ก็แซ่บเลย กินเบิดซุอย่างซุแนว <coughs> บ่าวศรีมักๆ พี่น้อง เอาปลาดุก เขาบอกว่าบ่มีหยังกิน แต่มันมัน โอ้ แซ่บหลาย ได้ดูดฮอดมือพี่น้อง โอ้ แซ่บครับ บรรยากาศดี มาสู่บรรยากาศเป็น <coughs> บรรยากาศบริสุทธิ์พี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเย็นๆ มีความสุข มาเติมกำลังใจอยู่บ้านเฮา จั่งสิไปสู้งานต่อ กะมื้อนี้คงสิแล้วแลงเด้อพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับ กะบ่าวศรีลงคลิปทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์เลยพี่น้อง กะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ